สวัสดีค่ะทุกคน ซิดปลาเด้อจ้ะ เข้ามาแล้วก็เลิฟเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของแวนด้วยจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า โอ้ ปลานิลแม่ โอ้ ปลานิล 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 ออกได้แล้ว ปลานิลจ้าทุกคน ปลานิล ปลานิลค่ะ ปลานิลค่ะ มันๆ เฮงๆ เฮงๆ ปลานิลนะคะ ปลานิลนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ลึกๆ ก่อน อีกแล้ว อีกแล้วค่ะ อีกแล้วค่ะทุกคน อีกแล้วค่ะ อีกแล้วค่ะ จะแม่นปลาหยังก็บ่รู้ค่ะ แต่ว่าเห็นปลาดุกหลายเทื่อแล้วค่ะ สิได้ปลาหยัง เอามาเบิ่งกันเลยค่ะ อย่าปาก อย่าปาก ปลาขาวค่ะทุกคน ได้ปลาขาวอีกแล้วค่ะ ปลาขาวนะคะ ปลาขาว ปลาขาวค่ะทุกคน ปลาขาว ปลาขาวตัวที่สองแล้วค่ะ ได้สองตัวแล้ว ปลาขาว กรึบกรึบ เบิ่งกันค่ะ ว่าสิได้บ่ นั่นอีกแล้วค่ะ อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วค่ะ สิแม่นปลาขาวน้อยอะค่ะ ขาวน้อยตื้นก็อยู่ ลึกก็อยู่ค่ะ เอาไว้ไกลๆ เนาะค่ะ เอาไว้ไกลๆ ค่ะ ค่ะ ปลาขาว น่าจะแม่นปลาขาวค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้มันตึกๆค่ะ โอ้ ปลากินเหยื่อค่ะ ปลากินเข้าไปแล้ว ตึกๆ สองรอบเนี่ย ตัวที่สามแล้วค่ะทุกคน ตัวที่สามแล้วนะคะ ปลาขาวน้อย ตัวที่สามค่ะ เริ่มต้นกันนะคะ ตัวที่สามแล้วค่ะ ปลาขาวน้อยตัวที่สามแล้วค่ะ เอาไว้นะคะ สามตัวแล้วค่ะ ปลาขาวน้อย นั่นแต่ปลาขาวน้อยเถอะปะ สามตัวแล้ว ได้ปลานิลน้อยแล้วค่ะ ตัวนี้สิน้อยกว่า ตัวนี้สิน้อยกว่าตัวอยู่อันนั้นจ้ะ ทุกคนได้อีกแล้ว ปลาขาวน้อยนะคะ ปลาขาวค่ะ ปลาขาวค่ะ ปลาขาว ตัวที่สี่แล้วค่ะทุกคน ตัวที่สี่แล้วนะคะ แวนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ